และนี่คือตอนที่สองของ หก สิ่งที่ควรรู้ก่อนจะซื้อ DJI Mavic Mini สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชัดกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วค่ะชัดได้ทำ หก สิ่งที่ควรจะรู้ก่อนจะซื้อ DJI Mavic Mini ไปเนาะเป็นตอนที่หนึ่ง แล้ววันนี้ค่ะชัดก็มีตอนที่สองมาฝากทุกคนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลย ต่อมาในข้อแรกค่ะ คือเขาสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ความละเอียดสูงสุดที่ สิบสอง ล้านพิกเซล สำหรับตัว DJI Mavic Mini นะคะ ตัวนี้เขาสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งจะได้ภาพที่สวยงามแล้วก็คมชัดเหมือนรุ่นพี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น DJI Spark DJI Mavic Air นะคะ Mavic ทู Zoom สาม ตัวนี้เขาก็สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันค่ะ โดยในตัวของ DJI Mavic Mini นะคะ เราจะกดถ่ายแบบธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะจับเวลาก่อนถ่ายก็ได้ค่ะ ต่อมาในข้อที่สอง คือถ่ายวิดีโอได้นิ่งด้วยระบบกันสั่น สาม แกน ในเรื่องของระบบป้องกันการสั่นไหวนะคะ DJI Mavic Mini ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าเขามีระบบกันสั่นด้วยกันถึง สาม แกน ซึ่งตรงนี้นะคะ เหมือนรุ่นพี่อย่าง DJI Mavic Air เลยค่ะ แล้วก็ดีกว่าตัว DJI Spark ด้วยนะคะ ที่ตัวนั้นเขามีระบบกันสั่นเพียงแค่ สอง แกนเท่านั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องความนิ่งความ smooth ของวิดีโอนะคะ DJI Mavic Mini ก็ถือว่าทำได้ดีเลย แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ควรจะระมัดระวังในการใช้งานนะคะ เนื่องจากตัวของเขาอะเล็กแล้วก็เบามากๆ แต่ถ้าเราไปเจอลมแรงมากๆเนี่ยทำให้เครื่องเซพัดไปพัดมา ถึงจะมีการสั่นสามแกนก็อาจจะทำให้ได้ภาพที่ไม่นิ่งตามความต้องการได้ค่ะ ต่อมาในข้อที่สาม คือสั่งงานด้วยท่าทางได้หรือเปล่า นอกจากเรื่องของเซ็นเซอร์กันชนแล้วนะคะ อีกเรื่องนึงที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คือ DJI Mavic Mini ตัวนี้เขาสามารถสั่งงานหรือควบคุมด้วยท่าทางได้เหมือนรุ่นพี่อย่าง Spark กับ Mavic Air หรือเปล่า ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เขาทำไม่ได้ค่ะ ข้อนี้ก็ต้องยกให้เป็นลูกเล่นเด็ดของรุ่นพี่ไปค่ะ รุ่นน้องอย่าง DJI Mavic Mini ก็ต้องยอมแพ้ไปตามระเบียบค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ คือมีโหมดการบินสำเร็จรูปทำให้ถ่ายวิดีโอได้ง่ายขึ้น DJI Mavic Mini นะคะ เขามีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่า Quick Shot ค่ะ เป็นโหมดการบินสำเร็จรูปแบบอัตโนมัติที่จะช่วยให้เราเก็บภาพวิดีโอสวยๆ ได้แบบง่ายๆเลยค่ะ โดยเขามีด้วยกัน สี่ โหมดคือ หนึ่ง Dronie เป็นการบินถอยหลังหรือบินขึ้นไปในมุมทะแยงค่ะ โดยที่มุมกล้องนั้นถูกล็อกไว้ที่วัตถุเป้าหมาย สอง Rocket เป็นการบินขึ้นไปตรงๆค่ะ ในขณะที่ล็อกมุมกล้องให้ยิงลงมาด้านล่างที่วัตถุเป้าหมายค่ะ สาม Circle เป็นการบินรอบๆวัตถุเป้าหมายเป็นวงกลมค่ะ และ สี่ Helix เป็นการบินวนรอบเป้าหมาย พร้อมค่อยๆ ปรับระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ คล้ายการบินเป็นเกลียวแบบรูปก้นหอยค่ะ ต่อมาในข้อ ห้า เขามาพร้อมกับแอปพลิเคชันตัวใหม่ใช้งานได้ง่ายขึ้นสำหรับใครที่ใช้โดรนของ ดี เจ ไอ อยู่นะคะ ก็จะรู้ว่าโดรนของเขาเนี่ยใช้กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DJI Go หรือว่า DJI Go โฟร์ นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับชัดก็คิดว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ใช้งานง่ายแล้วนะคะ แต่ตัว DJI Mavic Mini ค่ะ เขามากับแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่ชื่อว่า DJI Fly ซึ่งเขาได้ปรับการใช้งานให้ง่ายมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกับมือใหม่ค่ะ เราสามารถสั่งงานหรือควบคุมตัวโดรนผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ตัดแต่งตัดต่อวิดีโอผ่านตัวแอปได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งทางร้านของเราก็ได้ทำคลิปสอนวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน DJI Fly แบบง่ายๆไว้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูตามนี้ได้เลย ต่อมาในข้อที่ หก ใช้บินที่ไหนได้บ้าง ในเรื่องสถานที่การบินนะคะ ค่อนข้างเป็นปัญหาเลย แล้วก็มีหลายๆคนถามเข้ามากันเยอะมากๆ โดยถ้าเป็นในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะมีเขตที่เขากำหนดห้ามบินอยู่ค่ะ ก็คือห้ามบินเข้าไปใกล้บริเวณเขตพระราชฐานค่ะ ไม่ว่าจากกรณีใดๆ สถานที่ราชการ อุทยาน โรงพยาบาล ค่ายทหาร ตรงนี้ก็ห้ามนะคะ ย่านชุมชนหรือว่าบ้านคนอื่น อันนี้ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเราเองมีคนมาบินโดรนอยู่บนหลังคาบ้านเรา ตรงนี้เราก็คงจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเช่นกันค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีข้อห้ามค่ะ ก็คือห้ามบินในระยะรัศมี สิบเก้า กิโลเมตร จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ซึ่งตรงนี้ห้ามโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นจะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายโดยตรงค่ะ และอีกอย่างก็คือระยะรัศมี เก้า กิโลเมตร จากสนามบินค่ะ ตรงนี้ก็ห้ามโดยเด็ดขาดเช่นกันนะคะ เพราะว่าอันตรายกับบุคคลอื่นรวมถึงโดรนของเราด้วยค่ะ แล้วก็ห้ามโพสต์ภาพหรือวิดีโอลงโซเชียลจนกว่าจะได้รับใบอนุญาตต่างๆนะคะ ส่วนพื้นที่ในต่างจังหวัดนะคะ ที่ควรรู้กฎพื้นฐานต่างๆ ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือสถานที่ราชการ ย่านชุมชน ระยะทางจากสนามบิน เก้า กิโลเมตร รวมไปถึงเขตพระราชฐานต่างๆ ตรงนี้ห้ามนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะบินโดรนในสถานที่โล่งๆค่ะ หรือว่าในที่ที่เป็นของเราเอง เช่นในบริเวณบ้านของเราค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่แน่ใจว่าสถานที่ตรงไหนบินได้หรือไม่ได้นะคะ เราสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ ดี เจ ไอ ได้ค่ะ โดยให้เพื่อนๆค้นหาคำว่า Fly Safe Geo Zone Map ค่ะ จากนั้นก็เลือกเว็บไซต์ของ ดี เจ ไอ ได้เลย ซึ่งในเว็บไซต์นะคะ เราก็สามารถเลือกพื้นที่ที่เราอยากรู้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทวีป ประเทศ รวมไปถึงชนิดของโดรนที่เราใช้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เพื่อความแม่นยำมากขึ้นไปอีกนะคะ เราสามารถเข้าไปเช็คพื้นที่ห้ามบิน เขตจำกัด แล้วก็เขตอันตรายตามประกาศในเอกสารแถลงการการบินของประเทศไทยได้ค่ะ โดยให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่า ซี เอ เอ ที ค่ะ หรือว่าจะค้นหาในแอปพลิเคชัน Google Earth บนโทรศัพท์มือถือได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆและนี่ก็คือ หก สิ่งที่ควรรู้ก่อนจะซื้อ DJI Mavic Mini ที่ฉันได้รวบรวมมาเป็นตอนที่สองมาบอกทุกคนกันนะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรืออยากจะให้ชัดทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของชัดแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย